สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องเพจเกาลัดพัดน์ธิครับวันนี้ก็จะมารีวิวดูว่าเกาลัดไซส์แต่ละไซส์นะครับมีกี่ไซส์กันแน่ครับผมก็มีเบอร์1นถึงหนั่นเองครับเบอร์ใหญ่สุดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับท่านลูกค้านะครับเบอร์จะใหญ่สุดนะครับเป็นกระสอบอันนี้เป็นกาลัดจเบอร์หนึ่งครับอันนี้เป็นกาลัดจรครับ ก็ล้าญิปปุ่นก็จะไซส์ประมาณนี้เหมือนกันนะครับไซส์เท่ากันกล้าจีนกล้าจี่ปุ่นกับไซส์มีเบอร์หนึ่งสานะครับแล้วก็เบอร์5ของจีนมี5้าเบอร์นะครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งครับเป้งเลยนะครับลูกเป้งเนื้อนแน่นเลยทีเดียวเอาไปคั่วขายสร้างไรายได้เสริมนะครับแล้วก็หวานอร่อยนั่นเองครับก็จะกล้าจีนก็ออกแนวจะหวานหวานอร่อยนะครับส่วน เกาลัดญี่ปุ่นมันจะออกแนวหวานมันอ่ามันจะมีความหวานมันอยู่นะครับเบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูแต่ละไซส์เนาะเบอร์หนึ่งคือเบอร์ที่ใหญ่สุดนะครับต่อมาอันนี้เป็นเบอร์สองนะครับเนี่เบอร์สองก็จะไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับเบอร์สองเบอร์สองครับอ่านะครับเบอร์สองมันะจะเล็กลงมาหน่อย เอร์สามก็จะลดขนาดลงมาหน่อยนะครับถัดมานี่เป็นเบอร์สามนะครับขนาดกลางนะครับสนัด,ดนริบต่อมาเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่ก็จะเล็กลงมาอีกนะฮะอันนี้แล้วแต่ถ้าลูกค้าจะเอาไปคั่วขายนะครับว่าต้องการสไตล์ไซส์ประมาณไหนอะไรยังไงเนาะขนาดอันนี้เบอร์สี่นะครับเบอร์ห้า เบอร์ห้าคือเบอร์ที่เล็กสุดครับเบอร์นี้นะคะรับเล็กสุดจิวเลี้ยวนะครับผมแต่ก็เอาไปคั่วขายได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ท่านลูกค้านะครับว่าต้องการไซส์ประมาณไหนนะครับก็ทั้งหมดนะครับเดี๋ไล่มาจากตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย,ย,ยต,รต,รตรงนี้มุม ย้อนย้อนกลับมาอันนี้เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเล็กสุดอ่าเบอร์สี่เล็กลองลงมาเบอร์สามก็เบอร์ไซขนาดกลางนะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์สองก็ใหญ่ใหญ่พอดีนะครับใหญ่พอดีบิ๊กเป็นเป้งก็ต้องเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งใหญ่สุดเจ้า ใหญ่เท่าลูกโอ้ใหญ่กว่าลูกตาผมเนี่ยโป้งใหญ่กว่าน,นี้โป้งอยู่นะฮะโคตใหญ่ท่านลูกค้าก็เลือกสั่นกันได้นะครับสำหรับจะเอาไปพั่วขายเนาะนะครับก็รีวิวให้ดูนะครับก็สั่งมานะครับก็อยากได้เบอร์ไหนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเบอร์หนึ่งคือใหญ่สุดครับเล็กสุดก็คือเบอร์ห้า เป้งเลยโอ้ข้าวหอมอร่อยนะครับเอาไปข้าวขายเนะาะขั้าวขายส่งทั่วไทยนะครับสร้างรายได้สูงนะครับ